บไม่ทำพาเบาได้คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้อยู่ จงเจริญหม้อน้ำถ้อยเสียบ้านค่ายครับพี่น้อง บ้านค่ายตำบลบ้านค่ายอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับช่างชื่อเสียงดีชื่อเสียงดังครับจงเจริญหม้อน้ำถ้อยเสียครับ <laughs> ร้านนี้ ต้อง อาศัยความชำนาญนะครับด้วยพอดีมันย่างร้านนี้ย่างซุ่มๆหาว่าเลยเลย เข้าไปปัวโรงพยาบาลหลายคนครับเบิ้ง ทำดีแต่ไม่มีเวลาเก็บครับ ช่างจงจัดให้ครับพี่น้อง เฮ็ดถ้อยเสีย รถแห่เขามือนะ เดินถ้อยเสียแล้วก็ มือต่อไปเดินเดินระบบ ฟื้นระบบไฟเฮ็ดเชียงเสียง พัฒนาไปอีกขั้นหนึ่ง อัพระบบอีก เอา นี่เด้อร้านเพิ่นนะ นี่ครับร้าน จงเจริญหม้อน้ำถ้อยเสียบ้านค่ายเบอร์โทรศัพท์อยู่หม้องนี้ครับพี่น้องที่สั่งถ้อยเสียหรือ สิจองคิวก็ได้ครับ จองคิวทำถ้อยเสียครับ นี่ครับเครื่องปั่น นี่เครื่องปั่นโตไม้ที่ยกขึ้นครับ เป็น มิตซูบิชิ หก ดี สิบสี่ เทอร์โบครับ ไดไทโยนะครับเป็นเซตแอร์แมน เซต แอร์แมนแปดสิบทับร้อยครับ ครับอันก้อนเป็น เดนโยนะครับเจ็ดสิบห้าทับเก้าสิบเอาลงครับพี่น้อง เพิ่มเพิ่มอีกห้า เค วี เอ นะครับแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงบ่ ตอนนี้ นำมาทำระบบ เดินระบบถ้อยเสีย เดินระบบ ชุด จ่ายน้ำมันนะครับ อยู่ที่ บ้านไอ้จงครับช่างจง ตอนนี้ เสี่ยวให้เลี้ยวท่านว่า ไอ้อีเลี้ยวบ่เลี้ยวผู้สร้างลีลา งอกงอกแงกๆด้วย ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจครับให้พี่น้องนำไปเด้อคนนะครับ ให้แหกมันมิวสิกออนทัวร์จังหวัดชัยภูมิจากคนได้ด้วยครับพี่น้อง มีการมีงานข้างค้าใดครับเลขใส่บริการได้หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด แปด สาม เก้า หก สามครับไป ไปเบิ่งสร้างมันทำงานกันครับ กำลังปฏิดปะต่ออยู่ ใส่ท่อเสียไหมท่อสูตรแบบนี้ท่านว่า สูตรใดวุ เลี้ยวดีนะ ไม่ยอง เลี้ยวดิบักเอกแค่ยังเลี้ยวอีวะนะ
นี่ยังแล้ว
บ่บอกมันถอดนั่นนะ ถอดถังน้ำมันนะได้เอาน้ำมันออกบ่
มันดึงออกมาได้เหรอ
ฮะ
มันจะดึงออกข้างล่างได้ป่ะล่ะ
ได้ไหมผมก็เฮ็ดด้วย เฮ็ดตอนลูกร้อยมันพังอ่ะ
เดี๋ยวเราเชื่อมมาน้ำเชื่อมมาน้ำอยู่เลย
อ๋อได้ครับได้ ทานบ่มีอย่างเฮ็ดสนอก
โอ้จอดไปสองวันก็ได้ครับจอดไปห้าสิบเหรีย้ญยังจอด
โอ จอดไว้หรอกมันนอนเฝ้าเลย ย่านผีหลอก
สุดแล้วตัวสุด
ช่างจงจัดให้ครับไปแหลกร้านมุนนี่ปุ้ย
เล่นอยู่นี่เหรอ เล่นอยู่นี่อย่าดื้อนะ
ไป ใส่ท่อแต่งครับ โดยจงเจริญหม้อน้ำถ้อยเสียบ้านค่าย แต่งมูนิปุยแหลกเอเล่ แต่งให้กันบุนะ <laughs> ท่อสูตรสันว่า ขนาดอันเชียงปั้นยังใส่ท่อสูตรเนาะแค่มันรถเล่นทางเรียบคือได้เบิ่งบ่ได้วะ จัดคักวะ กูล่ะหมุนอยู่ใต้บนคนเนาะ กำลังไปสวมคอต้อยครับเดี๋ยวหาวงรัดถ้อยเสีย สร้าง เวียนฮอดเหล็กเนาะเหล็กตันหนาเนาะ แต่ก่อนมันออกนี่ครับถ้อยเสีย ออกไทยนี่ พวงลงลงมาหาคนเต้นมาที่ไหน เดี๋ยวคนเต้นอยู่นี่ คนเต้นอยู่หลังรถเฮีย ไอคอมฮอนมาครับ อันนี้เป็นถ้อยเสียเก่า หนักตึงเลยครับ อยู่ว่าบางสามสิบโลนะฮะ ถ้อยเสียเก่าอยู่บ่อยจงสามสิบโล ก็ยังหนักเติบปะ มาครับสิบเจ็ดกรกฎาคมนี้ครับ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้หนังคายอ้อเขาด้วยเด้อพี่น้อง ไปพาขึ้นในเมืองถึงกัน หัวหน้าใหญ่จมมาเฮ็ดยากหลายอันนั้นก็บ่มีนี่ก็บ่มีซั่น บัดพอเบิ่งแล้วๆแม่เนาะหน้าเปลี่ยนนะ ว่าแต่หน้าแปลนบ่มีซั่น บัดคราวเดียวเห็นแต่สุบกันแล้ว ตัวด้วยกันเนาะ เรียบร้อยครับเดินท่อไปเรียบร้อย ให้ผมจับให้วะ
ครับเนี่ย
โอ้
เข่าแม่งป่วย
ฮะ
ป่วย
เอาเอาเอา ซอยกันทำมาหากินครับ ได้วะ เออมามาสุบมา ได้อยู่แต่มันเข้าบ่นะเข้าบ่ มันพอดีไหมจง
อ๋อบานนั่นเลยไหม
พอดีพด เดี๋ยวได้จับไปใกล้กัน เข้าบ่เนี่ย เอา ถอยเสียให้ลงนี่ครับปึ๊บ สอดไปทางใต้ครับไปขึ้นด้านข้างหัน แล้วขึ้นถึงฟ้าครับมาเลย ถอยเสียเขาดี ขึ้นบนฟ้า เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่มันปลอดภัยครับ ที่บ่ไปทางหนาพี่น้อง บ่ไปทางขา ให้จับไปอีกเดียว ซอยกันทำมาหากินเฮา กลับ สวมทีแล้วเนี่ย ได้แล้ว เขาแล้วมาเนี่ย เขาแล้ว โอ้น้อยเดี๋ยวนึงเนาะอาจารย์ เขาแล้วจำบังเลย เรียบร้อย เชื่อมมาเป็นซื้อดอก กันเชื่อมเป็นแท็กไปถ่ายแล้ว เรียบร้อยใส่ข้อต่อแล้ว นี่เด้อพี่น้องเด้อ จงเจริญหม้อน้ำถ้อยเสีย บ้านค่ายชัยภูมิ ติดต่อประสานงานได้ครับ ตอนนี้กำลัง
บ้านค่ายระยองแล้วบ้านค่ายระยองโทรมาหาเนี่ย
นี่วะ
นี่แล้ว
เตี๋ย เอาบ้านค่ายชัยภูมิเนาะ
เนี่ย
บ้านค่ายตำบลบ้านค่ายอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับจงเจริญหม้อน้ำถ้อยเสียครับสั่งจองได้ครับ มักแบบเหลี่ยมๆมุ่งๆดัดหน้าดัดหลังโค้งพิสดารได้เบิดครับช่างจงจัดให้ครับพี่น้อง เอาบรรยากาศการทำถ้อยเสียครับ จาก ทีมงานช่างมืออาชีพจงเจริญหม้อน้ำถ้อยเสียบ้านค่ายตำบลบ้านค่ายอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิมาฝากพี่น้อง สุผู้สุคนนะครับเด้อท้ายคลิปนี้เพื่อทำพาเว้าได้คือเก่าให้พ่อแม่พี่น้องเฮาสุขๆกันหมานร่ำรวยเงินทองครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนครับสำบายดีพี่น้อง